สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไลฟ์แรกเนาะของเฟซนี้นะคะ
เฟซใหม่
อัดเป็นวิดีโอเนาะ เพราะว่า
สวัสดีตัวเอง
<chuckles>
สวัสดีตัวเราเองที่ที่เราจะบันทึกเรื่องราวของของเรา เป็นประวัติศาสตร์ เป็นบันทึกความทรงจำ บันทึกเรื่องราว บันทึกความรู้ เพื่อเก็บไว้ดู แล้วก็
ไว้เตือนตัวเอง
สวัสดีท่านที่ได้เข้ามาร่วม ร่วมในอะไร ร่วมในบันทึกนี้
ทุก ๆ อย่างเป็นบันทึกค่ะเนาะ
ใช่
เป็นบันทึกว่า ว่ามันจะมีย้อนกลับมาให้เราดูในเฟซเนาะ วันนี้เราจะสร้างบันทึกใหม่เพื่อตัวเอง
เมื่อวานเรา เมื่อวานเราเกริ่นไว้ในเฟซเก่าแล้วว่าเราจะมาสร้างเฟซใหม่ที่นี่ เราจะมาสร้างบันทึกความทรงจำใหม่ เราจะมาถ่ายทอดพลังงาน ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ถ่ายทอดสถานที่ดีๆ ถ่ายทอดอาหารอร่อยดีๆ ภารกิจพิชิตร้านกาแฟต้องมีครับ วันนี้เรามาพิชิตร้านกาแฟร้านแรกครับ อยู่ที่บ้านเนี่ย เดิมบางน้ำบวชครับ ชื่อร้าน
What the hell
What the Hill ครับ
สวัสดี What the hell
สวัสดี What the Hill เป็น เป็นร้านกาแฟร้านแรกที่ ที่เราสองคนได้มา
เข้ามาเยอะ เปิดตำนาน
เปิดตำนาน
<chuckles>
ภารกิจพิชิตร้านกาแฟ กู้หวานรายงานตัวครับ อืม
แล้วเราก็จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเองเรื่อยๆ
ใช่ เราคือความโชคดี เราโชคดีที่ โชคดีที่ Facebook ยังไม่ให้ไลฟ์สด เราก็ได้โอเค สามนาทีมีจำกัด <laughs> สวัสดีน้องแก้วครับ น้องแก้ว น้องแก้วเป็น
เพื่อนคนแรก
คนที่ใช่คนแรก ขอบคุณ ขอบคุณพลังงานที่ ที่ดึงดูดมา แล้วก็ยังเป็นคนแรกและคนเดียวในเฟซนี้ ขอบคุณนะ
ร้านน่ารักค่ะ
ภูมิใจนำเสนอครับ วันนี้ วันนี้ไลฟ์นี้เป็นการแนะนำร้านกาแฟที่ ที่ใหม่
เรายังคงกินกาแฟดำ
เรายังคงพิชิตร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านกาแฟร้านแรกที่เราเริ่มที่เฟซนี้ไลน์นี้ครับ What the Hill at เดิมบางนางบวช สุพรรณบุรีครับ
ที่ไหนก็ได้ค่ะ อยู่แล้วเกิดความสบายใจ
ใช่
เกิดความสุขในหัวใจ นั่นคือโชคดีของเราแล้วนะคะ วันนี้แบ่งปันเรื่องราวดีๆกันแค่นี้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเจอกัน
บรรยากาศในร้านสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะ
มีภาพนิ่งให้
เก็บภาพนิ่งไปไปให้ชมนะครับเดี๋ยว
แล้วเจอกันในคลิปต่อไป
ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สร้างความโชค